Welcome to Money Game.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Money Game เกมการเงินที่ทำให้คุณมองเรื่องเงินเป็นเหมือนการเล่นเกม วันนี้อยู่กับผมครับ มาณัฐพัฒน์ ตอนนี้นะครับเป็นตอนที่ สิบแปด แล้วนะครับสำหรับรายการ Money Game ในตอนที่แล้วเนี่ยผมได้พูดไปว่ารายได้เนี่ยเราจะหาได้สองแบบก็คือรายได้จาก Active Income แล้วก็ Passive Income นะครับ ซึ่งจากสถานการณ์โควิดเนี่ยผมก็ได้พูดไปแล้วว่าคนที่มีรายได้ทางเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอแล้วกับการที่มีรายได้แค่ทาง Active Income นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มทยอยเก็บเงินสร้างทรัพย์สินแล้วก็ทำให้มันเป็น Passive Income ไม่ได้นะครับ เพื่อป้องกันในกรณีที่เราเกิดวิกฤตแบบนี้เราจะได้ไม่กระทบเรื่องการเงินหนักมาก วันนี้นะครับจะมาพูดถึงคำคำหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่าหลายๆคนก็อาจจะคงเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วล่ะในช่วงนี้ก็คือคำว่า New normal ทีนี้เนี่ยเมื่อวันก่อนเล่าให้ฟังก่อนว่าพอดีผมเนี่ยมีเพื่อนผมคนหนึ่งเขาได้มาถามผมว่าคำว่า New normal เนี่ยมันหมายความว่ายังไงสำหรับผมแล้วเนี่ยคำว่า New normal เนี่ยก็คือเหตุการณ์ที่ปกติแล้วน่ะในสภาวะปกติอะเราอาจจะไม่เคยทำมัน แต่ตอนนี้มันเกิดวิกฤตโควิดใช่ไหมมันก็มีเหตุการณ์ที่เราอาจจะต้องทำแล้วหลังจากที่วิกฤตจบลงเนี่ยเหตุการณ์นี้มันก็อาจจะกลายเป็นเหตุการณ์ปกติ ซึ่งเราจะทำมันต่อไปหลังจากที่จบวิกฤต อย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นมาตรการการ work from home เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยน้อยน้อยมากเลยนะที่บริษัทเนี่ยจะมีเอ่อมาตรการให้พนักงานเนี่ย work from home แต่ว่าหลังจากเกิดวิกฤตเนี่ยทุกบริษัทส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสั่งให้พนักงานเนี่ย work from home แล้วก็เรื่องการสั่งอาหารเนี่ยการสั่งอาหารเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่ได้มีการเอ่อสั่งอาหารกันมากถึงขนาดนี้นะครับก็อาจจะมีการสั่งแต่ว่ายอดการสั่งอาหารต่อช่วงวิกฤตเนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นสูงแล้วก็การซื้อของออนไลน์หรือว่าอีคอมเมิร์ซเนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นสูงซึ่งเหตุการณ์พวกนี้ในช่วงที่ยังไม่เกิดวิกฤตเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้แบบว่ามีคนทำมากขนาดนี้นะครับแล้วเหตุการณ์นี้แหละถ้าเกิดว่าวิกฤตโควิดเนี่ยมันกินเวลานานจนแบบเราเราทำวิกฤตเราทำเหตุการณ์พวกนี้จนมันเป็นเหตุการณ์ปกติแล้วเนี่ยหลังจากที่วิกฤตหายไปเนี่ยเหตุการณ์พวกนี้มันก็อาจจะยังคงดำเนินต่อไปโดยที่มันไม่ใช่เรื่องแปลกต่อไปนะครับและทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์ New normal นี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรบ้างกับเราแล้วก็เรื่องการลงทุนของเรานะครับซึ่งเรื่องการลงทุนเนี่ยผมต้องผมต้องคิดว่ามันจะต้องมีธุรกิจที่เอ่ออาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าออฟฟิศเนี่ยสั่งให้เรา work from home มากขึ้นเนี่ยอ่าอย่างเช่นเมื่อก่อนเราเคยไปทำงานห้าวันถ้าเกิดมันเหลือสักสองวันเนี่ยปริมาณการ เดินทางเนี่ยหรือว่าการที่เราจะต้องบริโภคน้ำมันเนี่ยซึ่งแน่นอนผมคิดว่ามันน่าจะลดลงแน่นอนครับเพราะว่าคนเราเนี่ยเดินทางไปทำงานน้อยลง ใช้รถใช้รถสาธารณะใช้น้ำมันน้อยลงเนื่องจากว่าเราเนี่ยสามารถทำงานที่บ้านได้ แล้วว่าถ้าเกิดบริษัทเนี่ย พนักงานเนี่ยเริ่มมาทำงานน้อยลงเขาอาจจะ เห็นว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเช่าเช่าตึกแพงๆเพื่อที่จะเป็นออฟฟิศให้พนักงานมาทำงานเพราะว่าส่วนใหญ่พนักงานสามารถทำงานจากที่บ้านได้อย่างเงี้ย เราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเช่าออฟฟิศแล้วเวลาเราเจอกันก็อาจจะไปเจอกันตามแบบร้านกาแฟหรือว่าตาม co-working space ต่างๆอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งธุรกิจพวกนี้ก็อาจจะได้รับผลกระทบนะครับหลังจากที่เหตุการณ์นี้ จบลงนะครับทุกคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยใช้พฤติกรรมไม่เหมือนเดิมทำให้ธุรกิจที่เคยดีในสมัยก่อนที่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้มันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนนะครับ แต่ว่าก็ยังมีธุรกิจที่ได้ประโยชน์นะครับหลังจากที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับก็อย่างเช่นธุรกิจด้านการ delivery หรือว่าธุรกิจ e-commerce อะไรประมาณนี้ที่จะได้รับ ผล ดีกับการที่เราเนี่ยสามารถทำงานที่บ้านได้ เรา work from home หรือว่าเรามีการ พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะครับเรามีการสั่งของออนไลน์มากขึ้นเนื่องจากว่าเราคุ้นเคยชินกับการที่เราเนี่ยสั่งอาหาร delivery หรือว่าซื้อของออนไลน์เราอาจจะไม่ไปเดินห้างอีกแล้วหรือว่าอาจจะไปเดินน้อยลงธุรกิจเนี้ยก็อาจจะได้รับผลกระทบ แต่ว่ามันก็ยังมีธุรกิจที่มันจะ ได้รับผลดีจากเหตุการณ์นี้นะครับยังไงถ้าเกิดเราจะลงทุนเนี่ยเราก็ควรจะมองดีๆว่า ธุรกิจที่เราจะลงทุนเนี่ย มันยังน่าลงทุนเหมือนเดิมหรือเปล่าเอ่อ พฤติกรรมของเราตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วหรือยังหรือว่าเรายังจะใช้ สินค้านี้เหมือนเดิมยังยังบริโภคธุรกิจนี้เหมือนเดิมหรือเปล่าเราก็ต้องมาวิเคราะห์กันอีกทีนะครับว่าเหตุการณ์ New Normal เนี่ยมันจะทำให้ธุรกิจอะไรบ้างที่มีผลกระทบหรือว่ามีการเปลี่ยนไปหรือว่ามีธุรกิจไหนบ้างที่มันจะได้รับผล ดีมากขึ้นหลังจากที่เหตุการณ์นี้จบลงนะครับก็ถ้าเกิดใครมีคำถามนะครับอยากจะพูดคุยสอบถามด้านการเงินแล้วก็การลงทุนนะครับสามารถ ติดตามได้ที่เพจ Money Game ครับหรือว่า inbox เข้ามาคุยกันก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยากติดตามฟังพอดแคสต์หรือว่าติดตามรายการ Money Game เนี่ยสามารถฟังได้ทั้งทาง YouTube แล้วก็ช่องทางต่างๆที่ฟังพอดแคสต์นะครับผม ก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไว้เราเจอกันในตอนหน้าผมขอให้ทุกคนมีความสุขและประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน สวัสดีครับ